สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม RADAR News วันนี้ผมมานำเสนอข่าวสารทางการทหารหลังจากที่ท่านผู้ชมได้ชมผลงานของกองทัพอาเซอร์ไบจานมามากแล้ว วันนี้มาดูผลงานของกองทัพอาร์เมเนียบ้างครับ มีมาด้วยกัน2คลิปครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คลิปแรกจะเห็นรถบรรทุกที่บรรทุกทหารของอาเซอร์ไบจานเข้ามาในพื้นที่ที่ถูกดักซุ่มอยู่ครับ ตามรายงานจรวดที่ยิงเป็นแบบ Anti-Tank Guided Missile หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ATGM ครับ มีความแม่นยำสูงมากครับ และจากภาพมุมกว้างจะเห็นรถบรรทุกจอดลังเลไม่ยอมเคลื่อนที่ต่อครับ จะถอยหลังก็ไม่ทันแล้วครับ มาดูคลิปที่2กันต่อครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันนะครับ ทหารของอาเซอร์ไบจานได้เดินแถวเรียงหนึ่งตามถนนเข้ามาครับ และไม่นานจรวดเริ่มยิงถล่มทันทีครับ จรวดแบบ ATGM มีความแม่นยำสูงมากครับ ยิ่งมองเห็นเป้าหมายชัดเจนแบบนี้ด้วย ไม่ใช่เฉพาะรถบรรทุกเท่านั้นครับที่เป็นเป้าหมายในการยิงในครั้งนี้ และก็ระดมยิงกันต่อเนื่องครับ และนี่เป็นทหารอีกส่วนหนึ่งที่หลบอยู่หลังเนินดินครับ และเมื่อกองกำลังที่เหลือเห็นท่าไม่ดีก็ได้ถอนทหารออกจากจุดปะทะไปทันทีครับ การรุกคืบเข้าไปของทหารอาเซอร์ไบจานไม่ใช่ง่ายครับ เพราะพื้นที่เปิดโล่งสามารถมองเห็นได้ชัดเจนจากระยะไกลครับ และนี่คือข่าวสารทางการทหารที่นำเสนอวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม RADAR News ช่องที่รวบรวมข่าวสารทางการทหาร อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ